อยากเป็นนักกีฬาที่ดีครับ เห็นทีมชาติไทยเตะแล้วเหมือนสนุกครับเลยเตะ
ความฝันของผมคืออยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ใครหลาย ๆ คนชื่นชอบ และมีความฝันในวัยเด็กว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่มีชื่อเสียง มีเงินทอง และประสบความสำเร็จ แต่ความฝันจะเป็นจริงได้นั้นขึ้นอยู่ที่ตัวเราต้องมีความพยายาม อดทนและตั้งใจ ที่จะทำความฝันของตนเองให้เป็นจริงขึ้นมาได้ ความฝันของเด็กหลาย ๆ คนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เมื่อเครือเจริญโภคภัณฑ์จัดโครงการ ซีพี สานฝันปันโอกาส ปั้นเยาวชนเข้าสโมสรฟุตบอลอาชีพ เพื่อสร้างฝันให้เยาวชนไทยในพื้นที่ห่างไกลได้ก้าวไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ โดยเฟ้นหา 20 เยาวชนจากทั่วประเทศ ที่จะได้เข้าสู่โครงการฝึกหัดฟุตบอลกับสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดพร้อมได้รับทุนการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ในโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
จริงๆแล้วกีฬาฟุตบอลเป็นยอดนิยมของเยาวชนอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าจะทำยังไงที่เราจะสามารถสร้างนักกีฬาระดับโลกให้กับประเทศได้ครับฉะนั้นเราก็เลยมีแนวคิดว่าคือคัดตั้งแต่เด็ก 11 ถึง 13 ปีที่ใจรักกีฬาฟุตบอลจริงๆแล้วก็เราก็จะมาดูทั้งด้านการพัฒนาการทักษะร่างกายจิตใจแล้วการฝึกนิสัยให้เป็นมืออาชีพครับ
เด็กๆในโครงการนี้นะครับจริงๆเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเขาจะได้ทั้งการศึกษาสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีโอกาสให้เขาเนี่ยมาฝึกเรียนกับอาจารย์ที่ดังๆระดับโลกความฝันของน้องๆทุกคนในวันนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่ากำลังเข้าไปรวมกันเป็นหนึ่งแล้วทำให้โครงการสานฝันของ CP นะครับปันโอกาสครั้งนี้ไปสู่ความสำเร็จได้ครับ
โครงการ ซีพี สานฝันได้คัดเลือกเยาวชนอายุระหว่าง 11-13 ปี จาก 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ มีน้องๆให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการกว่า 5,000 คน โดยการคัดเลือกจะรวมกลุ่มตั้งทีม ทีมละ 7 คน จัดทีมส่งเข้าแข่งขันฟุตบอล CP 7A Side ในรูปแบบแบ่งกลุ่ม เพื่อพบกันหมดในแต่ละกลุ่ม น้องๆเยาวชนที่มีการเล่นที่โดดเด่น จะถูกคัดเลือกโดยโค้ชระดับประเทศที่เล็งเห็นความสามารถและศักยภาพให้ผ่านเข้าไปในรอบต่อไป การแข่งขันในรอบคัดเลือกของแต่ละภูมิภาค เริ่มต้นที่ภาคอีสานเป็นภาคแรกที่จังหวัดนครราชสีมา ร้อยเอ็ด และขอนแก่น ภาคเหนือคัดเลือกกันที่จังหวัดลำพูน นครสวรรค์ และพระนครศรีอยุธยา ถึงแม้จะเกิดการบาดเจ็บขึ้นระหว่างการแข่งขัน แต่ด้วยหัวใจของน้องๆภาคเหนือก็สู้ไม่ยอมแพ้ ต่อกันด้วยภาคกลางที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี และเพชรบุรี
แล้วเราเห็นโครงการนี้เป็นโครงการดีๆเราก็เลยที่จะสนับสนุนแม้ว่าจะอยู่กรุงเทพก็ยินดีที่จะขับรถพาน้องมา
และปิดท้ายการคัดเลือกกันที่ภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา และตรัง ต่างคนต่างแสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้เข้าตาโค้ชมากที่สุด การคัดเลือกทั้ง 12 สนามจาก 4 ภูมิภาคทั่วประเทศได้สิ้นสุดลง ทีมโค้ชได้ทำการประกาศรายชื่อ และได้เยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกรอบระดับภูมิภาค เข้าสู่การคัดเลือกรอบต่อไปที่กรุงเทพจำนวน 86 คนเป็นที่เรียบร้อย
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ก็ไม่คิดว่าจะผ่านไปกรุงเทพจะเจอกัน เฮ้
ดีใจครับ ที่ติด แล้วก็จะขยันซ้อมครับ ขอบคุณสำหรับโครงการนี้ครับ
เกมกีฬาการแข่งขันย่อมมีคำว่าผิดหวังและสมหวังเดินขนานควบคู่กันไป น้องๆที่ไม่อาจทำตามความฝันของตนเองได้ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ จงตั้งใจและมุ่งมั่นทำตามความฝันต่อไป เพราะเมื่อเราได้กล้าที่จะทำความฝันแล้วก็จะมีโอกาสเป็นความจริงขึ้นมาได้ ส่วนน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกก็ขอให้ตั้งใจฝึกฝนและทุ่มเทกับความฝันนะครับ วันพรุ่งนี้มาร่วมเอาใจช่วยและส่งกำลังใจเชียร์น้องๆนักเตะรุ่นใหม่ที่ผ่านการคัดเลือกรอบภูมิภาคจนเข้าสู่การทดสอบเข้าโครงการฝึกหัดฟุตบอลกับสโมสรแบงค็อกยูไนเต็ดที่กรุงเทพต้องติดตามกันให้ได้นะครับ
สานฝัน ปันโอกาส